ชอบความแบบความกล้านี้ไม่สนโลกความแบบว่ากูจะเอาอ่ะกูจะทำผมว่าแม่ง
เออ
Welcome to พี
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับผมกับบุมกับบองนะคะ
พิม Channel
ในเพลง
เนื้อของฉันเหมือนลูกชิ้นของฉันอะไรเงี้ย
เหมือนที่ของฉันเออมีคนเอามา cover เยอะมากเลยนะคะทำไทย
เออ
ทำไทยนี่คือเป็นเวอร์ชั่นก่อนดูดแล้วก็มีอัตามีอัตาด้วยเขาปล่อยวันในวันเกิดเขา
ผมว่าฟังแบบเวอร์ชันก่อนดูดเลยพวกนี้ผมก็ฟังนะแต่ว่าผมอะผมรู้สึกผมชอบอันนี้สุด
อ่า
<laughs> ไม่รู้ว่ามันปั่นอะแล้วเขาเป็น
ต้นฉบับต้นฉบับ
เป็น original ที่ทำมาเขาจะทำมาแบบเนี้ยเขาปั่นอะเขาปั่นแล้วก็เขาตั้งใจให้มันออกมาเป็นแบบเนี้ยให้มันออกมากวนตีนแบบนี้แล้วก็
เออ
เอ็ม วี เนี่ยท่าเธออะไรบ้างโคตรได้นะ
มีคนบอกว่าไงล่ะไอ้พวกบอกไม่ให้ใช้
เออ
auto-tune เนี่ยพี่ๆเขาจัดให้แล้วเนี่ย
จริงๆอ่ะให้เขาทำแบบดีๆเขาทำได้อยู่แล้วแม่งระดับนั้นแล้วคือเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้แล้วผมก็ชอบความแบบความกล้านี้ไม่สนโลกความแบบว่ากูจะเอาอ่ะกูจะทำผมว่าแม่งก็สนุกดีอะครับมันก็เป็นอะไรที่บันเทิงครับ
ได้แต่อันนี้เขาปั่น เออ ใช่ อันนี้ในความคิดบุมนะบุมแค่คิดว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะทำ เอ็ม วี ตอนแรกหรอกแต่พอแบบเฮ้ยเริ่มดังเริ่มบูมขึ้นมาเฮ้ยกูทำ เอ็ม วี ดีกว่าคือ เอ็ม วี ก็ไม่ต่างจากเนื้อเลยปั่นเหมือนกัน <laughs> ไม่ว่าจะทรงผมที่รักเมื่อวานที่ที่รักดูอ่ะอันนั้นคือคลิปล่าสุดปะที่กับอนันต์เป็ดอ่ะ
น่าน่าจะนะที่เขาตัดผมทรงโรนัลโด
ที่ใช่ จากเหลือแค่เนี้ยตอนแรกคิดว่าเออข้างหลังไม่มีแล้วใช่ไหมก็ปั่นแล้วใช่ไหมแล้วบูมดูคลิปล่าสุดที่กับอนันต์ปิดอ่ะคือเหลือแค่เนี้ยสามเหลี่ยมมาเลย
เออ
คือบูมชอบความแบบว่าคือเป็นตัวของตัวเองอะเอ้ยกูเป็นแบบเนี้ยใครจะชอบกูไม่ชอบกูเรื่องของมึงอะ <laughs> เอาจริงๆเข้าใจว่าเนื้อก็ไม่ได้มีอะไรมากเว้ยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องกลับมาฟังอีกรอบ
เออใช่กูจะทำอ่ะ น่าจะเปลี่ยนจากทิชชู่เป็นอย่างอื่นเป็นบิ๊กเกอร์อะไรเงี้ยทดลองวิทยาศาสตร์
เป็น อืมเอา อ๋อเอามาวางไว้เลยไม่มันอันตรายไหมล่ะเขาอยู่ตรงหมู่บ้านเขาแล้ว
<laughs> ก็รอไง รอของรอของไง
เดี๋ยวยามหมู่บ้านก็มาตรวจแล้วแบบเฮ้ย
เหมือนเหมือนแบบของหมดไงเพราะว่าเธอเอาไปหมดแล้ว
<laughs> อ๋อ อ่า
ฉันไม่เหลืออะไรฉันก็เลยมานั่งเล่นเพลงเนี่ยขอขอเนื้อ
recap นี้จะไม่ได้มีอะไรที่แบบมีสาระเยอะนะคะทุกคน
อ่ะดูเนื้อเลยดีกว่าดูเนื้อเลยดีกว่าไม่มีแล้วครับเนื้อเพราะว่าเธอเอาไปแล้วฉันไม่เหลืออะไร
เนี่ยเอากระดาษชื่อมาตั้งเลย
ถ้าเนื้อกูหายนะ
ตามค่าอะไรเงี้ย
ไปซื้อกันใหม่
เนื้ออะไรเนื้ออะไร
เนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย
อ๋อ จากวันนั้นเห็นไหมมันร้องที่ดีไม่ได้อะคือหมายถึงถ้าเราจะร้องอะฉันเหลือเนื้อไว้ดูเธอเอาไปจะฉันไม่เหลืออะไรอย่าเก็บเอาไว้ เก็บ อย่าเก็บเอาไว้สูบสูบกับบ้องไม้ไผ่อ๋อไม้ไผ่เราฟังเป็นกระบอกไม้ไผ่
บ้องไม้ไผ่บ้องไม้ไผ่จริงๆบ้องไม้ไผ่มันคลาสสิกสุดแล้วแหละแต่ว่ามันทำความสะอาดยากในความคิดเรานะเราคิดว่ามันทำความสะอาดยากเพราะว่ามองไม่เห็นข้างในไงการจะล้างให้มันสะอาดก็
อ่า ทำไมรู้ล่ะ
ไม่รู้ไม่เคยใช้เหมือนกันกระบอกไม้ไผ่เคยเคยแบบตอนเด็ก
ไม่เคยใช้กระบอกไม้ไผ่แล้วใช้ใช้อะไร
ๆใช้บ้องแก้ว
จากคนนั้นจากคนนู้นเธอเอาของมาจากหลายคนฉันน่ะทนที่ไม่พูดเรื่องราวที่แสนจะเขียวขจี
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาของมาจากหลายๆคนแบบว่ามีมีหลายเจ้ามีหลายเจ้ามีหลายแหล่งอะไรอย่างงี้ฉันก็ไม่พูดอ่ะฉันไม่พูดเรื่องนี้ฉันอดทนเรื่องที่เขียวขจีก็คือเรื่องนี้แหละ
ตัดราคากันเหรอ อ๋อ ทำไมอ่ะเอาของมาจาก
ไม่รู้ต้องอ่านต่อท่อนต่อไปก่อน
แต่ตอนนี้ไม่มีหลายจีและตอนนี้มีวิธีวิธีที่ดีที่จะเมากว่าเดิม
ไม่เกี่ยวอะไรกับท่อนแรก
มุมเลยจะถามไงว่าการที่เอาของจากคนนู้นคนนี้มามันมันเป็นอะไรมันตัดราคากันหรอหรือหรือมันหลายพันจนงง
ก็ไม่เกี่ยวไงก็เอามาจากใครก็ได้ปะท่อนฮุกว่าเขาบอกว่าเขาเหลือเนื้อไว้สูบแต่ว่าเธอก็เอาไปเหมือนเธอมาเอาเนื้อเขาไปแต่พอมาท่อน
เออ อืม
verse อะบอกว่าเธอเอาของมาจากหลายคนเหมือนเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นปะที่โดนเอาของไปเอาของมาจากหลายคนอาจจะไม่ใช่ซื้อมาจากหลายคนอาจจะแบบเนี่ยไปเอาของคนนู้นทีคนนี้ทีมา
น่าจะมา เออเออ
เหมือนมีผู้ชายหลายคนอะไปเจอใครก็ไปขอเนื้อเขามาไปแอบจิกเนื้อเขามาอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้ไม่มีหลายจีและตอนนี้ก็ไม่มีวิธีวิธีที่ดีที่จะเมากว่าเดิมถ้าหากไม่มีของของเธอคืนกลับมาให้ฉันฉันก็โอเค
แล้ววิธีที่จะเมากว่าเดิมคืออะไรอ่ะตอนนี้ไม่มีหลายจีคือโดนเธอเอาไปหมดแล้วก็เลยเหลือแค่นิดเดียว
อืมอืมทำให้เขาโอเคได้นะถึงไม่มีของกลับคืนมาฉันไม่เป็นไรฉันหาของใหม่ของดีกว่านั้นของเก่าขึ้นราฉันไม่อยากเติมทุกวันนี้ฉันก็ยังดีคงมีวันที่ดีที่ฉันนั้นรอคอยมันเป็นเพลงความรักนะจริงๆเนื้อเนื้อร้องก็จะประมาณนี้นะทุกคนก็คือไม่ได้แบบเยอะมาก
อารมณ์แบบประชดป่ะประชดผู้หญิงคนนั้นว่ามึงเอาไปก็เอาไปเลยถ้ามึงไม่คืนกูก็โอเคอ่ะเดี๋ยวกูซื้ออันใหม่ของเก่าๆขึ้นลาเอาไปเลยกูไม่เติมหรอก
มันขึ้นราได้ไหม
ก็เขาบอกว่าได้เราไม่เคยปล่อยให้มันขึ้นลาอยู่แล้ว
เอออะไรหมายถึงอะไรเนื้อเนื้อที่ตากเออ
ใช่ แดดเดียวเนื้อแดดเดียวอะไรเงี้ยนะ
เนื้อถูกต้องสรุปคือโกรธแล้วก็น้อยใจผู้หญิงคนนี้ที่ไปเอาของคนอื่นของของเขาไปด้วยขโมยไปด้วยเป็นเนื้อร้องความเรื่องราวความรักที่ดี
อืม
ก็อยากจะทำเพลงอะไรที่แบบโอ้ยทุกคนเราฟังทำเพลงลึกๆมาแล้วหรือเราพูดกันเยอะแล้วเราก็อะไรที่มันสนุกสนุกปั่นๆกันบ้าง
ผมบอกเลยว่าผมชอบสารภาพเลยกันเมื่อกี้ไม่ได้ฟังครั้งแรกแต่ว่าชอบตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยเพลงเนี้ยฟังแล้วแบบ
ฟังแต่ไม่มี เอ็ม วีอ่ะ
ไอ้เหี้ยได้แม่งได้
<laughs> คือเราฟังแต่ยังไม่มี เอ็ม วี ไงพอมี เอ็ม วี ปุ๊บเอ้ยอันนั้นเราเรายังไม่ไม่ทำอันนู้นเรามาทำอันนี้ดีกว่า
ด้านดนตรีในเรื่องของหลักการในเรื่องมันอาจจะผิดนะโน้ตคีย์อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันอาจจะผิดถูกไหมแต่ว่าในเรื่องของไม่รู้ว่าความสนุกความบันเทิงเงี้ยผมว่ามันได้อะเออมันเป็นคอนเทนต์อย่างหนึ่งอะ
ใช่ มีคนบอกว่าผมร้องเพี้ยนมาทั้งชีวิตเพลงนี้ผมร้องเพราะสุดครับ
<laughs> ต้องแยกให้ออกว่าระหว่างหลักการที่ถูกต้องกับความบันเทิงความปั่นความอะไรเงี้ยเออความสนุกสนานอ่ะมันต้องก็ต้องแยกกันอันนี้เขาตั้งใจให้มันออกมาเป็นแบบนี้มันอาจจะผิดหลักการร้องอะไรไปบ้างมันก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไม่เห็นต้องสนใจครับเออ
ใช่ <laughs> เรามาฟังเพื่อความสนุกกันนะทุกคนอย่าไปเครียดเฮียฮอเขาพูดในสัมภาษณ์ปาเต้บอกว่าดนตรีผมไม่เชื่อว่าจะดีหรือไม่ดีถูกไหมมีแต่ชอบกับไม่ชอบ
เพราะงั้นมัน ไม่เชื่อว่ามีดีหรือไม่ดีมันไม่มีใครแยกได้หรอกว่าไหนดีไม่ดีมันมีแต่ชอบกับไม่ชอบมันคือรสนิยม
อืม ถูก ใช่อย่างเพลงเนี้ยเราชอบนะเราฟังครั้งแรกเราเคยไหมก็ชอบมากแต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ปล่อยไปถ้าไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องมาดูแค่นั้นเองเนาะจบไปแล้วค่ะเพลงนี้ก็เป็นเพลงสนุกสนุกปั่นๆเนาะพวกเราก็มีความสุขเนาะคลายเครียดไปได้บ้างกับช่วงโควิดนี้เนาะบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออเออ
subscribe นะคะเม้นต์กันดีๆนะทุกคนบ๊ายบาย
บาย